สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคมนะคะ สำหรับราคาทองคำในวันนี้ก็แกว่งตัวแคบๆนะคะ คืนนี้ตลาดสหรัฐจะปิดทำการ วันนี้เปิดตลาดที่ หนึ่งพันแปดสิบเก้า เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าสิบสอง นะคะ ในคืนนี้ตลาดสหรัฐปิดทำการเนื่องในวันมาร์ตินลูเทอร์คิงนะคะ ส่วนเงินดอลลาร์ก็กลับมาแข็งค่านะคะ แล้วก็ราคาน้ำมันยังร่วงลงต่อนะคะ สำหรับในช่วงนี้ตลาดก็รอดูตัวเลข จี ดี พี ของจีนนะคะ ที่จะประกาศในวันพรุ่งนี้นะคะ คาดว่าจะโต หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบห้า ส่วนคืนนี้ตลาดสหรัฐปิดทำการก็ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญประกาศนะคะ ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำในช่วงนี้ก็ยังแกว่งอยู่อย่างแคบๆนะคะ แนวรับก็ หนึ่งพันแปดสิบ แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า นะคะ เอ่อ ขอโทษ แนวรับ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า แนวต้าน หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ นะคะ ในช่วงนี้ก็ยังให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ